อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง นี่ต้นประดู่พี่น้อง ไม้พื้นถิ่น ก็เริ่มเห็นต้นไม้แล้วพี่น้อง ข้างหน้านั่นก็พะยูง สักชิงชันนี่ ต้นนี้ชิงชัน ก็อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง อันนี้ชิงชัน โตช้าหน่อย ยามเย็นพี่น้อง ผมมาเก็บกะเพรา มาเก็บใบกะเพรา ใบกะเพราอยู่ใน เอ้ย เก็บดอกกะเพรา ไม่ใช่ใบ เอาไปขยายพันธุ์ กะเพราฉุนก้านแดง อากาศร้อนมากๆ เลยพี่น้อง ช่วงนี้ ฝนไม่ตกก็ร้อน บ้านผมนะ ครึ้มมา 2 วัน แต่วันนี้ร้อนมากๆ เลย <laughs> เราก็ปลูกป่าพี่น้อง ต้นไม้ก็จะได้ร่มรื่น นี่ มีหญ้าช่วยด้วยเนี่ย ในเนี่ย หญ้านี่ก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะ <laughs> ก็บางคนก็ชอบเตียนๆ แต่ก็เตียนๆ มันก็ดีไง นี่ แต่ถ้าไม่ที่แห้งแล้งนี่พี่น้อง ถ้าที่แห้งแล้งไม่ค่อยได้ให้น้ำ ไม่ค่อยได้อะไร มีหญ้านี่ช่วยได้ หญ้าช่วยดึงความชื้นไง ไม่ต้องให้น้ำมาก ก็ตรงไหนที่มีหญ้านะ อุณหภูมิตรงนั้นก็จะชุ่มชื้นไงพี่น้อง แต่ตรงไหนไม่มีหญ้า ก็เต็มๆ เพราะว่าพืชเนี่ย มันสังเคราะห์แสงไง ดูดแสงมา แสงอาทิตย์มาเนี่ย ร้อนเนี่ย ใบไม้เนี่ยดูดเข้าไปเลย <laughs> ดูดเข้าไปในใบมันเลย ดูดเข้าไปในลำต้นมันเลย หญ้าก็เหมือนกัน ไอ้ที่เขียวเนี่ย ที่มีใบเขียวอะพี่น้อง มันก็จะสังเคราะห์แสงไง ดึงแสงมาอยู่ที่มัน แต่ถ้าไม่มีต้นไม้นะ ไม่มีพืชสีเขียวเลยพี่น้อง แดดก็ส่องไปที่ดินเลย ดินเต็มๆ เลย อมดินอยู่อีก แดดอมอยู่ในดินอีก ยังไม่เปลี่ยนรูปนะ <laughs> ยังร้อน ความร้อนยังไม่เปลี่ยน ยังเป็นความร้อนแช่อยู่กับดิน อยู่กับอิฐ แต่ถ้าเจอใบไม้เนี่ย อยู่กับใบไม้ใบหญ้าเนี่ย แดดมันจะละลายไปเลย ตายไป ไม่เก็บความร้อนละ ต้นเล็กต้นน้อย ช่วยกันทั้งหมดเลย ช่วยกันสังเคราะห์แสง ดึงดูดแสงดวงอาทิตย์ ให้ มาปรุงอาหารให้ตัวเอง สุดยอดมากๆ เลยพี่น้อง ปลูกป่า มีแต่ประโยชน์อย่างเดียวเลย ไม่มีโทษเลย ต้องปลูกป่าจะเอาอะไรกิน พี่น้อง นี่ผมกำลังมาเก็บใบกะเพรา ตำลึงก็มี อยู่ในป่า ขึ้นเองนะ ไม่ได้ปลูก ไม่ต้องรดน้ำนะ ตำลึงมี ยอดเงาะมีนะ เขาเรียกเงาะว่าไม่รู้ <laughs> บ้านพี่น้องเรียกอะไรไม่รู้นะ กระทกรก ลูกกินได้สุกเหลืองๆ นี่ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินได้เลย ยอดอันนี้ ของกินมาเองเลยพี่น้อง ปลูกป่า เดี๋ยวผมดูสิ ว่าปีเนี้ยเข้าปีที่ 5 พี่น้อง กลางเดือนพฤษภาประมาณช่วงกลางๆ เดือน หรือต้นเดือนพฤษภาแก่ๆ <laughs> ต้นเดือนแก่ๆ ประมาณวันที่ ไม่ถึงวันที่ 15 นะ เกือบๆ วันที่ 15 นะพี่น้อง ผมมาปลูกไว้เนี่ย เมื่อ 4 ปีที่แล้ว กว่าๆ เดือนพฤษภาปีเนี้ยก็จะเข้าสู่ปีที่ 5 แหละ ก็รอลุ้นอยู่ว่ายางนาครับ พะยอมเนี่ยมันจะออกเห็ดให้กินไหม มันจะเพาะเชื้อ ดึงเห็ดมาอยู่กับมันไหมพี่น้อง แต่มันเป็นพืชที่มีเห็ดอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดอายุได้รากมันก็จะต้องเคลือบไปด้วยเห็ด เชื้อเห็ด พะยอมก็มีเห็ดเหมือนกัน พะยอม ลัง ยางนา เต็ง เห็ดโคนเริ่มขึ้นเลยปีที่แล้วนะ ไม่กี่ดอกพี่น้อง ยังน้อยอยู่ แต่ต่อไปก็รออีกนิดนึง ตรงนี้ก็ร้อนไม่เหมือน เอ้ย ไม่ร้อนเหมือนในตึก ในตามที่มีคอนกรีตนะ คอนกรีตมันดูดความร้อนพี่น้อง คราวนี้ก็ต้องใช้แอร์สิ ใช้แอร์ก็เปลี่ยนความร้อนมาเป็นความเย็นข้างในอะ <laughs> คนข้างในก็ความเย็น คนข้างนอกยิ่งร้อน ก็เลยต้องติดแอร์กันทุกคน ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ทีนี้ก็ร้อนขึ้นไปอีกอะ แอร์ดิ แต่ถ้ามีต้นไม้เยอะๆ แอร์ก็จะทำงานเบาลง ติดแอร์เหมือนกันนะ แต่ว่าติดในที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ กับติดในที่โล่งแจ้งเลยอะพี่น้อง แอร์มันต้องกินไฟมากกว่ากัน เพราะว่ามันทำงานหนัก ร้อนไง เปลี่ยน มันร้อนก็ทำงานหนักอะ นี่ ตาถอนพี่น้องนี่ โซนนี้ตาถอน ดอกก็ร่วงหมดแล้ว ดอกร่วงเกือบหมดเลย จะกลายเป็นฝักแล้วพี่น้อง ผมเห็นแลบๆ แฉลบแฉลบไปเลยเมื่อกี้เนี่ยฝัก เดี๋ยว นี่ พี่น้องเห็นฝักอะ ฮะ ฝักตาถอน เห็นไหมเอ่ย อยู่กับกิ่งนี่พี่น้อง นี่ โอ้โห ไม่ถูกโฟกัสอีก เฮ้ย ฝักมัน บางอันก็ไม่ติด บางช่อก็ว่างเปล่า ก้นหมด บางช่อก็ติดฝัก ยังไม่ค่อยดกไง เพราะว่าเพิ่งจะติด ไอ้ต้นเนี่ย หรือว่าไงก็ไม่รู้นะ ปีแล้วติดปะก็ไม่รู้ อันนี้ก็ดอกก็เริ่มร่วงไปหมดละ กลายเป็นฝัก มันก็แปลก มีสีข้าวเขียวกับม่วงขาวนะ ม่วงขาวกับม่วงเขียว พี่น้อง ถ้าถอนเหมือนกันเนี่ย ซื้อร้านเดียวกันเลย แต่มีสองสี แล้วก็ยังมีสีม่วงด้วยนะ ของคนอื่น พี่น้อง ของพวกนั้น เขาบอก เออ ถ้าถอนต้องสีม่วงขาว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ ร่มรื่น ร่มเย็นดีจังเลยตรงเนี้ยพี่น้อง เพราะว่าผมปลูกไว้ก่อนเลยไง ทางทิศตะวันตก แล้วก็ปลูกได้ไม่เต็มเลย ดูดิ ตรงนี้ก็จะร่มรื่นเลยเนี่ย ร่มเงากินไกลมาทางนี้พี่น้อง ตรงอื่นก็ยังร้อนอยู่ แต่ว่าที่ที่มีต้นไม้เนี่ย โอ้โห 4 ปีครึ่งกว่าๆ ละ ร่มรื่นพี่น้อง นี่ก็ประดู่ พวกเน้นพวกประดู่ พยุง แล้วก็ชิงชัน หมายเอกเลยไง <laughs> พยุงเนี่ยก็คือเบอร์ 1 อาจจะมีไม้ที่ดีกว่านั้น ถ้าอะไรเยอะแยะ อาจจะนั่นนะ แต่ผมว่าไม้ไทย พยุงสิ ฮะ ไม่งั้นเขาจะมาลักลอบตัดกันหมดเลย แล้วก็ชิงชัน แล้วก็ประดู่ <laughs> ที่เขาลักลอบกันนะพี่น้อง ที่ลักลอบกันแบบบ่อยๆ อะ ประดู่หมด เอ้ย ชิงชันหมดไง พยุงหมดก่อน ผมก็เจอผึ้งมาหลังหนึ่ง ว่าจะตีซะหน่อย 3 วันมันร้างเลยพี่น้อง เลยอดน้ำหวานเลย เริ่มร่มรื่นพี่น้อง แต่ถ้าปลูกอ้อยปลูกมันพี่น้องดูพื้นที่ที่ห่างไกลออกไป ทำอ้อย ทำมัน ทำนา แต่ผมปลูกป่าพี่น้อง สวนกระแสเลย เราเห็นประโยชน์ของมันอย่างแท้จริง นี่ก็พะยูงมาปลูกไว้ทีหลังเลย เฮ้ย ปลูกทีหลังเลย ปลูกนั่นวะ ทำไมมันมีดอกเลย มันดอกเลยพี่น้อง พะยูงกิ่งที่ผม ตอนกิ่งก็ออกดอกแหละ เริ่มออกดอก แต่โซนนี้ยังเลย โซนนี้ก็ยังไม่ออกดอก ใกล้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะออกดอกมา ช่วงนี้มะค่าโมงออกดอกพี่น้อง กะพี้ข้าวควายครับ มะค่าโมงกำลังโชว์ดอก ดอกเริ่มออก ประดู่ก็ผลิใบมาแล้ว จากที่โกนมานาน ไม่นานเท่าไหร่ ช่วงปีใหม่ก่อน เอ้ย หลังปีใหม่มานะ ช่วงเดือนกุมภาโกนหมดเลย ส่วนต้นสักนี่ก็ โอ้โห พี่น้อง ต้นสักนี่มันไม้มาตรฐานอยู่แล้ว ถือว่าเนื้ออ่อน แต่ปลวกไม่กิน ทนทานพี่น้อง เจอน้ำได้อะไรได้ ตากแดดตากฝนได้ แต่ไม้จะเนื้ออ่อน แกะสลักง่าย ต้นสักพี่น้อง 4 ปีครึ่งกว่า ยังไม่ถึง 5 ปี ทุกอย่างก็เติบโตไปเรื่อย ยิ่งดับเบิลเอนี่ยิ่งโตเร็วเลย ดับเบิลเอเนี่ย เพิ่งจะตัดไป โตขึ้นมานู้นอีกแล้ว จะ 3 เมตรอีกแล้วมั้ง ผมอยากให้ตะแบกโต ตะแบกหรืออินทนิลเนี่ย มันอยู่มา4 ปีกว่าแล้วไอ้ต้นเนี้ย 4-5 ปีแหละ ทีแรกก็ปลูกใต้ต้นกล้วย ก็ไม่ได้แซง กล้วยหายไปก็ต่อมาก็เป็นดับเบิลเอ มันก็ไม่ได้แซงอีก แต่ตอนเนี้ยปีเนี้ย เดี๋ยวต้องได้อะเพราะว่าพวกเนี้ยจะการดับเบิลเอให้มัน ไม่เกะกะ มันไม่บัง แสงแดดสำคัญพี่น้องกับพืชอะ ถ้าเกิดไม่ได้แสงอะไม่ค่อยโต มันก็จะรีบพุ่งเบไปทางหาแสงอะมันก็จะโอนเอ็นไปหาแสง เริ่มเขียวขจีพี่น้อง คนปลูกป่าก็ มีหวังเข้าไปทุกวันไง ยิ่งนานวันไปยิ่งมีหวังยิ่งราคาไม้ก็แพงขึ้นเข้าไปทุกทีทุกที ดูเฟอร์นิเจอร์พี่น้อง ไม่ใช่ว่าดูที่ชาวบ้านตัดขายนะ ที่ชาวบ้านตัดขายนั้นบางที ราคาไม่สมน้ำสมเนื้อไง <laughs> ถูกจัด ซื้อถูก แต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเป็นแผ่นแล้ว แปรรูปแล้วเป็นแผ่นเนี่ย แค่นั้นก็มูลค่าเพิ่มอีกอะ มีประโยชน์มากพี่น้อง ไม่ คนปลูกป่านี่ไม่ต้องไปประท้วงแน่นอน ต้นไม้ราคาตกต่ำ ราคาไม้ตกต่ำอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นนี่ อาจจะ ต้องไป เดินขบวน นี่ก็ แถวที่เห็นนี่ไป เนาะ เต็มแล้ว มีประดูยังไม่แทงใบออกมาเลย3-4 ต้น 3 ต้น นู้นก็แดงกับปีข้าวควายอยู่ โอ้โหร่มรื่น แค่มีต้นไม้ยังไม่เต็มเลยนี่ แต่โซนที่มัน มีเต็มๆเลยก็ ร่มรื่นแหละ โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม แบบ มีคุณธรรมนะ <laughs> โอเคครับ